โฉมใหม่
ไหน
นี่
โอ้ฮานามิโฉมใหม่แล้วลูกเอาไหมคะ
ไอ อันนี้คือไอ้เคยกินแต่ว่าหนูเคยกินหมดเนี่ย
อันนี้อ๋อไก่ย่างเหรออ๋อมันเป็นอ๋อกินแล้วเต้นอย่างนี้เลยเหรอลูกอ๋อไก่ย่างถูกเผาจ้า ไก่ย่าง
มันน่าเผ็ดมันน่าอร่อยนะ
โอ้เหรอมันเป็นลูกไฟอย่างนี้มันก็น่าจะเผ็ดอยู่นะลูกไหน โอ้ ไหนเขาทำไมของแม่ดูให้หน่อยค่ะแม่ให้ดูหน่อยค่ะอ๋อนี่เหรอ
ใช่
โอ้มันน่าจะเผ็ดอยู่นะเนี่ย โอ้ เผ็ดชิดชัดเลย
แล้วมันได้ที่หนูตามหา
อันไหนลูก
นี่
อันนี้เหรอไหนขอดูหน่อยสิ แพนด้าที่น้องหมูตามหา
อันนี้ชีสไม่พอเดี๋ยวหนูไปเติมชีสหน่อย
โอเค
เคยกิน
ป๊าป๊าเคยกินเหรอ
ใช่
อ๋อเม็ดตามือเหรอลูก
ใช่
อ๋อหนูจะเอาไปฝากป๊าป๊าไหมคะ
เอาไปฝากแต่ว่าป๊าป๊าไม่ชอบกิน
อ๋อป๊าป๊าไม่ชอบกินแล้ว
เมื่อวันก่อนน่ะที่หนูกำลังโตเหมือนตัวกลางๆอ่ะ
อ๋อ
เหมือนถังเหมือนกับถังออกซิเจน
โอเค
อันนี้หนูก็เอานี้เดี๋ยวดู
โอเค ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
จอทอดอ
อะไรลูก
ปิงปอง
อ๋อปิงปองเหรอคะ
เดี๋ยวหนูไปเอาตะกร้ามาก่อนนะคะ
ครับผม สนใจอะไรจ๊ะ
สนใจอะคนยุง
อ๋อฉีดเหรอคะ
ใช่ ขนมอาหารเช้า
อันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะลูกอันนี้น่าจะเป็น
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ขาไก่ค่ะลูก
ขาไก่หนูชอบกินอันนี้มาก่อน
ขา ใช่ขาไก่ในตำนานโอ้โห
อันนี้หนูเคยกิน
อ๋อหนูเคยกินมาแล้วใช่ไหมคะน่ะของเราสร้างตำนานตลอดแหละลูกเพราะหนูถูเซเว่นให้เขาตลอดแหละหนูมา
แม่ขนม A B C E F G H I J K L M N O P Q E R S T U S C U W X Y and Z.